เรามาติดตามชมมวยคู่ที่ 3 ต่อไปครับไฟแดงสกลเพชร นครทองปาร์ควิวนี่แหละครับเห็นเสื้อสีแดงอยู่ทางซ้ายมือท่านผู้ชม กิตติ ช.โรจนชัยครับ ทางขวาลูกคุณยืนแล้วนะครับทั้งคู่นั้นเป็นยอดมวยพิกัด 121 ปอนด์เหมือนเดิมครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละ500ให้นักชกถ้าเกิดบาดแผลแตก นอกในการนำแม่ไม้มวยไทยมาใช้เตะก้านคอสอกกลับเข่าลอยนอกได้แอนตาซินมอบรางวัลพิเศษ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินจ่ายเลย 30,000 บาทเบด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้นักชกคู่เอกคนละ 2,000 สิ่งที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนั้นเชิญคุณพัชรีครับ
ครับก็ก่อนถึงคุณพัชรีนะครับก็มีพญารัศเปรนี่ผู้ชายนะครับชายแล้วก็จะไปไหนมาไหนมีพญารัศเปรนะครับเป็นสเปรย์นะครับพิเศษสำหรับท่านชาย
ค่ะผู้ที่มองหาอาชีพอยากมีรายได้แฟรนไชส์น้ำแข็งนิวตันก็ด้วยเงินแค่ 20,000 บาทโทรตอนนี้เลยนะคะ 6890123 6890123 นภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ติดสถานีรถไฟบางบอนทุกคืนพบตลกคาบาเล่กายกรรมแล้วก็มี sexy dance คืนละ 5 รอบและข่าวดีสำหรับท่านที่ชอบนวดนภาลัยเปิดบริการนวดแผนโบราณนวดฝ่าเท้านวด oil พร้อมซาวน่าพนักงานนวดฝีมือชั้นครูฉลองเปิดกิจการใหม่แจกของขวัญทุกท่านที่มาใช้บริการทุกครั้งมีโชว์ไม่มีชาร์จบริหารงานโดยเฮียเบิ้มค่ะ
ท่านผู้ชมครับผู้ที่จะขึ้นมาล่อมาลัยเป็นกำลังใจนักชกคู่นี้ก็คือคุณอเนกกังวานรัตน์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทปอเคมีเทคจำกัดครับ
ค่ะวีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์สุขาภิบาล 3 บางกะปิครบสูตรที่ทุกท่านต้องการอะไรยังไง แบบไหนเรามีให้ท่านพร้อมสับสำหรับท่านชายคืนนี้พบกันที่วีว่าเอนเตอร์เทนเมนต์บริหารงานโดยทศพลราชมังสาคุณสมรักคำสิงห์วีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยบอกว่าไม่ได้โม้นะคะใส่กางเกงใน Apple Tiger จริงๆยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจค่ะ ตอนนี้เรามาดูประวัติของมวยคู่ที่ 3 ในรายการศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะคะสกลเพชรนครทองพาร์ควิวหรือชื่อจริงฉันสิริสุวรรณอยู่ที่มุมแดงนะคะเป็นมวยฝีมืออายุ 22 ปีเกิดที่จังหวัดสกลนครเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก 121 ปอนด์ค่ะชกมวยมาทั้งหมด 88 ครั้งชนะ 71 ครั้งแพ้ 14 ครั้งเสมอ 3 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนขวัญใจสิทธิผู้พันตึงที่เวทีลุมพินีผู้จัดการคือคุณทิติพงษ์อ่ำอนันต์และผู้ฝึกสอนคือคุณป๊อตพิจิตรชุมพลสำหรับมุมน้ำเงินกิตติชโรจนชัยหรือกิตติโลหะสารเป็นมวยไฟเตอร์อายุ 20 ปีนะคะตอนนี้เกิดที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก 121 ปอนด์ค่ะชกมวยมาทั้งหมด 89 ครั้งชนะ 66 ครั้งแพ้ 21 ครั้งเสมอ 2 ครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นแพ้คะแนนอินทรชัยแวร์ไนท์สปีดที่เวทีลุมพินีผู้จัดการก็คือคุณพิชัยโรจนชัย พินทรและก็ผู้ฝึกสอนคือคุณก้าวหน้าสาครพิทักษ์
วันนี้ชมมวยที่อ้อมน้อยแล้วนะครับ คืนนี้ที่ลุมพินี คู่เอกก็มีปีศาจผมชี้ศักดิ์ศรีสิทโอ จะโม่กับ เด่นสยามลูกพระบาทของเฮียน้อยนะครับแล้วก็คู่รองก็มีกวาเล็กเพชรยินดีกับปิ่นสยามสอมรุสิริโชค นี่เป็นคู่มวยรอบค่ำที่เวทีลุมพินี แล้วก็ ยอดมวยเก่งจุด357เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก้านเพชรก็ชนะไปแล้วได้สร้อยคอทองคำ7 บาทแล้วก็ครั้งหน้านะครับครั้งหน้า ถ้าชนะนะครับจาก7 บาท เราว่ารับไปถึง15 บาทและถ้าเกิดว่าชนะ15 บาท พลาดไปอีกครั้งหนึ่งถึง30 บาทนะครับ
ก็2คูณไปเรื่อยครับ ก่อนจะขึ้นเวทีครับคุณนกแลสายสืบของเราไปด้อมด้อมมองๆเรียกว่าเลาะ ห้องพักนักมวยครับ บอกว่าวันนี้สกลเพชรนั้นสู้ทุกรูปแบบ แล้วก็ มาต่อยที่มวยสยามเป็นครั้งแรกก็ต้องสร้างความประทับใจนะครับชนะให้ได้ ทั้งกิติสาครพิทักษ์ครับหรือกิติช.โรจนชัยเป็นมวยเข่าล้วนๆหายไปเกือบปีแต่มาคราวนี้บอกฟิตเปรี้ยเลยจะเคล็ดแค่ไหนยังไงผู้ที่ให้คำตอบคือสกลเพชรครับ
ก็ แอนตาซินเหมือนเดิมนะครับจะเตะก้านคอคอรอศอกกลับจระเข้ฟาดหางมีรางวัลเหมือนเดิม เป็นผู้ที่เริ่มและส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันมาตลอด แล้วก็แต่อีกเข็มละ500 บาทเป็นค่ารักษาพยาบาลจากแอนตาซิน คู่นี้ชกกันในเวทน้ำหนัก121 ปอนด์นะครับ มวยรุ่นนี้ก็ อยู่ในรุ่น ใกล้ๆกับซุปเปอร์แบนตัมเวท หรือว่าจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับ122 ปอนด์แต่ว่าทั้งคู่ขาดมา1 ปอนด์สมัยในอดีตก็สามารถพยารุณนะครับ คว้าแชมป์โลกในรุ่น122 ปอนด์รุ่นนี้แหละ ที่ไปเสียให้กับเจฟเฟเนตนะครับนักมวยชาวออสเตรเลีย นี่เป็นรุ่น จูเนียร์เฟเธอร์เวท122 ปอนด์ฝ่ายแดงสกลเพชรนะครับประเภทแข็งนอกอ่อนในน้ำเงิน รอนนอกไม่สนชนในอย่างเดียวจะสูงกว่านิดๆในพิกัดน้ำหนัก121 ปอนด์
มาถ้าอย่างนั้นสนุกครับ อีกฝ่ายหนึ่งอ่อนนอกแข็งใน อีกฝ่ายหนึ่งแข็งนอกอ่อนในเอ๊ยยังไงกันบนเวทีดีกว่าครับกรรมการประภัยประเทศควบคุมดูแล คุณเชนเมืองชนเบิร์มวยคู่นี้เป็นมวยยอดมวยในพิกัด121 ปอนด์ ความสนุกนะครับทุกวันเสาร์ช่อง 3 เวทีมวยสยามครับ ศึกเจ้ามวยไทย แล้วก็สนใจนะครับเรื่องของศิลปะหมดยกที่ 1
กิตินี่จับ เปรี้ยงเข้าไปลูกนี้ยังไม่ล้ม อีกทีหนึ่งนี่โยนทอดแหทีเดียวล้มเลย
ทันทิพย์นวดแผนโบราณทันทิพย์อยู่ใกล้สายใต้เก่าถนนจรัญสนิทวงศ์สามแยกไฟฉายมีอบไอน้ำอบสมุนไพรซาวน่าหมายเลขโทรศัพท์41โทร443โทรสนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทราบริการนวดแผนไทยนวดฝ่าเท้าพบกันที่บริเวณคลับเฮาส์สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทรา
ยกต่อไปเป็นยกที่2ครับแหมปลายยกคุณนี่ก็บอกโยนทอดแหคงเบี่ยงหนักไปหน่อยครับแล้วก็แหปากมันกว้างก็เลยล้มตึงไปเลย คู่นี้เป็นยอดมวย121ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงทางด้านซ้ายมือนี่แหละครับวางแข้งขวาตุ๊บใหญ่เลยสกลเพชรนครทองปาร์ควิว น้ำเงินยังตั้งรับครับ ยังไม่โต้ ก็หาจังหวะเหมือนกันกิติชโรจนชัย
รายการมวยนัดหนึ่งที่เวทีลุมพินีนะครับวันที่ 13 รายการนี้ปิ๊กสอบุญญานะครับประเดิมเลยหรือว่านัด รายการนี้มีชาญฤทธิ์กับยอดบุงามอันล้มอีกแล้ว
อย่างนี้ท่าอะไรครับ
ก็เหมือนเดิมครับ
อ๋อ มาแต่ ถ้าไม่แกร่งเนี่ยถ้าเตะเข้าไป เตะอย่างนี้หน้าแข้งไม่เป็นไรแต่ถ้าเตะข้างหลังหน้าแข้งหักได้การต่อสู้ศิลปะมวยไทยนี่ <laughs> ต้องแกร่งทั้งร่างกายทั้งจิตใจเลยครับอันตรายมีต้องระวังทุกปีก้าว จับได้มาแข้งขวานี่
มวยคู่นี้คุณอดุลเดชครับ มีแนวโน้มเผลอๆมีก้านคอนะครับเพราะว่าสกลเพชรนี่เป็นมวยประเภทตีนหรือว่าเตะแรงเตะสวยนะครับแต่ว่า
ก็ไม่ว่าครับ
เรียนให้ทราบไปแล้วว่าแข็งนอกคือข้างนอกนี่เก่งทุกอย่างพอในแล้วบางทีบางครั้งนี่ยอมง่ายๆเหมือนกัน
ช่องโหว่คือช่องโหว่วงใน แต่ว่าพลัวพระไปเข้าก้านคอนี่ผมเตรียมไว้10,000นะแต่ไม่ผมจ่ายนะ
ครับ
แอนตาซินก็จ่าย
ก็แอนตาซินเป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมกันมาตลอด น้ำเงินกิติจะสูงกว่านิดนึงขยับเบียดเอ้าโดนเนิงหมัดเอ้าตัดละมาลูกนี้เสียแรงนะครับสกลเพชร
ยกนี้เป็นยกที่สองครึ่งทางของยกที่สอง ทั้งคู่ก็ใช้ ช่วงจังหวะนะครับแลกกันคนละฉาดใหญ่ กรรมการประภัยที่นอกจากควบคุมความปลอดภัยต้องเร่งนักชกด้วยนะครับจะได้ยินเสียง ไล่ให้ชกตลอดนี่หลบอย่างนี้ผมเคยบอกเสมอว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย แต่ก็เตะตามอีกนิดหนึ่งยุ่งครับ
หลบอย่างนี้คุณอดุลเดชเผลอๆคอขาดนะครับ
ก็ได้เลยครับ ผมเคยไปชมที่บางมูลนาคนะครับหลบอย่างนี้แหละครับเตะครั้งแรกก็หลบคนชอบเตะครั้งสองหลบคนก็ชอบเตะครั้งสามก็ยังชอบอีก
ครับ
ครั้งที่สี่ครับหมดยกพอดีไปขึ้นยกใหม่พี่เลี้ยงคงสอนมาให้เตะต่ำไปหน่อย
ฮะ อ๋อ
แม่พอขยับพับลั่งเลยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยมวยเลิกประมาณตีหนึ่งยังไม่ฟื้นเลยครับ
แสดงเรียบร้อยบางมูลนาคเลย
อย่างนี้ครับ ฉะนั้น ท่านที่เป็นเยาวชนนะครับสนใจศิลปะมวยไทยดูไว้ด้วยศึกษาไปด้วยแต่ถ้าอยากจะลองของจริง 4204317 โทรมาครับ
นี่นะครับสกลเพชรโดนตัดลูกนี้ ลึกอีกนิดนึงก้านคอเลยอ้าวนี่อีกมุมหนึ่งจับโต้ เข็นไล่ มาดูลีลาการชก
ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 2 ลีลาศเพื่อสุขภาพจัดแข่งขันลีลาศร่วมกับสมาคมลีลาศแห่งประเทศไทย มีรอบคัดเลือกวันที่ 21 มีนาตัดสินวันที่ 29 มีนามอบรางวัลเงินสดและถ้วยกิตติยศ ส่วนที่กรุงธนคอมเพล็กซ์ชั้น 5 คาเฟ่รูปแบบใหม่นักร้องวัยรุ่นแต่งกายเซ็กซี่คาราโอเกะห้องสูตรสวยหรูเครื่องเสียงชั้นเยี่ยมจากต่างประเทศกรุงธนคอมเพล็กซ์ค่ะ แล้วก็ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงฆ่าหญ้าร้ายตายเรียบจากบริษัทปอเคมีเทค
ต่อกันยก3กิติน้ำเงินฝ่ายแดงสกลเพชร แม่แฟนมวยยังชั่งใจไม่ถูก รักใครเชียร์ใครรุ่นอ้าวซ้ายของสกลเพชร แม่กิติไม่ปล้ำ ไม่ใช้แรงนะครับ สกลเพชรไม่เฉาแล้วยุ่ง สาดแข้งอีกทีนึง เตะเลาะช่องไปเรื่อยนะครับเตะตามช่องว่างั้นอ้าวหลุด กิติเข้าเลยสกลเพชรเอาเปรี้ยงเข้าไปมาไม่เล่นบน
ก็อย่างที่บอกครับมวยเก่งต่อเก่งเนี่ยมันไล่กันไม่ค่อยจะถึงนะครับ เพราะต่างคนต่างมีกลเม็ดเด็ดพลายประกบทั้งรุกทั้งรับได้ตลอดเวลาทีเดียว ด้านมุมแดงครับสกลเพชร พยายามเบียดเข้ามาครับพยายามเหลือเกินเป็นมวยซ้ายซ้ายกับขวานี่ผมพูดเสมอครับ ใครจะออกก่อนเป็นมวยชิงจังหวะจับได้มาห้ามไถนาก็ทุ่มเลยไม่ว่า
ลูกนี้ไม่ฟาวนะครับลูกนี้ไม่ฟาวเพราะว่าเตะตัดหน้าขาแต่ถ้าช้อนล่างนะม้วนขาหลังนะฟาวนะครับ
เตะตัดด้วย อ๋อครับเอาต้องนี่เป็นความรู้นะครับถ้าเตะขาหน้าก็ถือว่าเป็นการทำแต่ถ้าเตะหลังถือเป็นการช้อนปัดขา
ครับ ครับ
ดูศึกเจ้ามวยไทยแล้วเราก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ แถมให้ และถ้าสนใจจริงๆก็ 4204317 โทรเข้ามาทั้งมวยไทยมวยสากล ข้อสำคัญคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยฟรีเนี่ยน่าสนใจครับ นี่อีกแล้วครับเห็นไหมครับ เตะแล้วก้มเตะแล้วหลบอย่างนี้ พวกเลยเตะก้นซะเลย นี่แหละครับ อย่างที่คุณสมิงขาวบอกว่าแข็งนอกอ่อนในเพราะเข้าในเก้เก้กังกัง อยู่ที่ว่าทางด้านกิตินั้นข้างในจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ได้เปรียบเสียเปรียบนี่แหละครับเป็นเรื่องของ กีฬาหมัดมวยถ้าเราฟิต ทั้งแข็งนอกแข็งในด้วยโอ้ก็ไปถึงจุดสุดยอดได้ครับ วางแข้งขวาก็ไป แต่นี่ผมว่าเดี๋ยวนะครับพี่เลี้ยงสอนดีๆนะครับได้เรื่อง แทนที่จะ ตั้งการ์ดกันไว้นะครับหันมาหลบอย่างนี้เดี๋ยวก็ได้เรื่อง
ไอ้ลูกนี้นะครับคุณดูเดชครับนักมวยติดเองคือสรุปแล้วเนี่ยหลบจนกระทั่งติด เป็นนิสัยเขาเรียกเป็นนิสัยฮะ
เคยตัว เอาละครับ การจะแก้นิสัยตัวเองบางครั้งก็ต้องตั้งอกตั้งใจตั้งมีสมาธิเข้าไว้ ยกนี้เป็นยกที่3ครึ่งทางนะครับของมวยคู่ที่3ทางด้านของกิติ ถึงแม้จะปักหลักสวนนี่ <laughs> ลบไปหมดยกที่3ยกนี้เป็นยกที่4ของมวยคู่ที่3ครับซ้ายมือนะครับแหม ขมวดกางเกงไว้เลยดักลังนะครับสกลเพชรนครทองปาร์ควิว121 ปอนด์วางแข้งขวา ฝ่ายที่โต้กิติทอโรจนชัยครับ วางแข้งเหมือนกันตัวนี้ถูกผลักล้มตึงใหญ่เลย คู่นี้เป็นมวยที่มีชั้นเชิง เรียกว่า เอาอีกแล้วนี่เป็นนิสัยจริงๆ
เป็นติดเป็นนิสัยหัดมาที่ค่ายจะเป็นอย่างนี้ขนาดบางทีบางครั้งซ้อมที่ค่ายนี่พอครูชกเตะมันก็หลบอย่างนี้ครับ
ครับ นี่ถ้าเตะผ่าหมากว่าไงครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะโดนมั้งอ้าวคู่นี้นี่เรามามองศิลปะไม้มวยไทยเลยครูอดุลเดช
ครับผม ยกนี้เป็นยกที่4สกลเพชรพยายามเดินก็มา เข้าไหนทำไม ไม่ลำก็คงจะเป็นตามฟอร์มที่บอกไว้ครับพอเข้าในแล้วเก้ๆกังๆ แต่อยู่นอกนั้นแกร่งเหลือเกิน
นี่แหละครับความเร้าใจของศึกเจ้ามวยไทยอ้าวโดนตัดล้มอีกแล้วคู่นี้มาลูกนี้ไม่ฟาวถ้าเกี่ยวช้านี่ไปพันขาหลังนี่ฟาวนะครับ ปล้ำแล้วกิติโดน คนเพชรใช้โครงซ้ายแดงเป็นปื้นโดนซ้ายของกิติจับตัดล้มไปอีกแล้วเริ่มจะดูเดือดขึ้นมาแล้วนะครับฝ่ายแดงสกลเพชรน้ำเงินกิติฝ่ายแดงอายุ20 22น้ำเงิน20นะครับ
ก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับอายุ 22 กับ 20 อยู่ในวัยเร็ว วัยแข็งแกร่งครับร่างกายกำลังแข็งแกร่งทีเดียว กิตินั้นตั้งรับนะครับ สกลเพชรเดิน หาจังหวะปล่อย เข้าในนี่ครับประกบถ้าอ่อนนะต้องเกาะให้แน่นต้องติด ต้องเกาะให้ติด มีเหมือนกันมีข่าวโต้เหมือนกัน แหมลูกนี้ผลักแล้วเตะตามเลย ยกสี่นี่เป็นยกที่แรกกันครับ อาจจะบอกว่าใครดีใครอยู่เลย ต่างคนต่าง อย่างนี้เป็นไงครับ
แม่ลูกนี้โดนตัดไปอีกแล้ว แฟนมวยเชียร์ตึมแล้วนะครับเริ่มเติมหนักขึ้นมาอีกโดนเข่าไปทีหนึ่งสกลเพชรเอ้ยเข่าหนึ่งโต้มาทีหนึ่งตั้งแพ้โดนเตะขวาลำตัวสกลเพชรโต้ดอกสองดอก ปล้ำเลยคีบเลยนะครับตีเข่าซ้ายลำตัว มีก๊อกสองด้วยนะครับ
แหมลูกอย่างนี้เหน็บเข้าไปงี้สะอื้นทีเดียวครับทางด้านของกิติ ปักหลักหมายกลางเวที โต้เข่า สอดใน พยายามสอดล็อกเป็นครีมครับ โอ้โดนเหมือนกัน หมดยกที่ 4ที่ 5 ยกสุดท้ายครับ ใครจะเข้าไปคว้าธงชัยระหว่างสกลเพชรนครทองปาร์ควิวมุมแดงครับ ผู้ที่เตะเข้าไปที่ลำตัวน้ำเงินกิติช.โรจนชัยครับ
มาชมกันต่อยกสุดท้ายแม่ดูเดือดเลยทีเดียว นี่นะครับชมมวยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่แฟนไม่ผิดว่าโอ้โหซ้ายของสกลเพชรกิติเดินชนเลยไล่เตะขวาลำตัวสกลเพชรโต้ปล้ำเลาะรัด มาเด้งมาสองเข่าสกลเพชรคีบเลยนะครับสกลเพชรโต้อีกกิติเด้งเข่าขวาลำตัว
โอ้โหลูกนี้ ยอดอกครับตีก็ไปที่ยอดอกเลย 3 นาทีสุดท้ายครับ ชนะนั้นก็เพิ่มพูนค่าตัวไปเรื่อยๆครับ อย่างแรกกัน เรียกว่าใครมีดีก็ต้องปล่อยเต็มที่ครับยกสุดท้ายแล้ว ทางด้านสกลเพชรพยายามทุกวิถีทางครับอาวุธมีเท่าไหร่ กลเพชรเดียดพลายศึกษามายังไงปล่อยหมดครับ กิติเดินเข้าไป วางแข้งที่ลำตัว เข่าไหนล็อก ทั้งคู่ที่ลำตัวแดงไปหมดครับ ต่างคนต่างโดน เจ็บด้วยกันทั้งคู่เข้าในแทงเข่าแลกเข่ากัน แฟนหมัดมวยไม่มีนั่งแล้วครับยืนเลยยืนเลย
นี่แหละครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอะไรๆก็เป็นไปได้หมดบางทีบางครั้งนี่ทำท่าจะมานะครับประเภทมีเรียกว่าสำล้อถูกหวยก็มีบ่อยๆที่นี้ ต้องมาชมที่นี่แล้วในกรรมการแยกก่อนเอาใหม่แม่แฟนมวยตอนนี้ยังชั่งใจไม่ถูก กิติลุยเลยนะครับสกลเพชรเด้งมา กิติปล้ำอีกตีเข่าขวาลำตัวพลิกตีเข่าขวาลำตัวสกลเพชรโต้เข่ากิติตีเข่าขวาอีก
สับปิดกล่องไม่มีที่นี่ครับ เปิดตลอด5ยก ปลายยกสุดท้ายครับอีกประมาณ30วินาที ใครจะเข้าป้ายไปคว้าธงแห่งชัยชนะ สายมือนะครับ สกลเพชรนครทองปาร์ควิวและเดินเข้าไปลุยกิติช.โรจนชัยประกบใน กรรมการประภัยประเทศครับแยกออกไป เดี๋ยวคู่เอกนั้นเป็นมวยล้างตาครับ ตอนนี้กิติพยายาม เดินตามเข้าไป มาโต้ได้หนักๆสวยๆ
แม่คู่นี้นี่ชกกันอิ่มเลยนะครับฝ่ายแดงสกลเพชรน้ำเงินกิติเดินชนอีก กิติช.โรจนชัยเดินอีกสกลเพชรทีขวายันไว้มอนยันหลัก กิติสาดมาเปรี้ยงเข้าขวา
โดนโอ้ลูกนี้
แม่
มา ลูกนี้ลูกสุดท้ายนี่ตามกันไปนี่หมดยกพอดีครับ
เดี๋ยวรอกรรมการสักครู่นะครับแม่ชกกันจนกระทั่งมาถึงดีกา กรรมการผู้ห้ามคือประภัยประเทศ มารับใบแรกนะครับชลอวิเศษชัยยะ นิคมวงทาสา และไปที่โกมลใบเงินนะครับ
ปั๊มพื้นครับ
และชูมือให้สกลเพชรนครทองปาร์ควิวชนะคะแนนกิติชอโรจนาชัยเดี๋ยวชมมวยคู่เอกต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG